สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องคุยกันเล็กๆน้อยๆน้อยๆอ่าน้อยๆแต่นานๆอ่า ก็เหมือนกับประมาณว่ารักสายันน้อยๆแต่รักนานๆอ่าลูกค้า แวะมา ให้ถึงร้านเลยนะครับ อ่าเรือนนี้ เท่าที่จำได้จะมีสองสีนะฮะจะมีรุ่นแบบเนี้ยแต่สังเกตที่ฝา มันจะมีรุ่นฝาดำกับรุ่นฝาเขียว นะครับสอง อ่า ชื่อรหัส อะไรนะสามศูนย์ห้าสามถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าถ้าผิดก็ขออภัย อ่าแต่เรือนนี้จะแปลกนิดหนึ่งจะแปลกกว่าตัวอื่นๆตรงที่ว่า อ่า ตัวนี้โดยปกตินี่ตัวตัวเลขจะเป็นสีเขียวนะครับไม่ได้เป็นพรายน้ำแต่ตัวนี้เขาจะเป็นพรายน้ำ เราจะให้ดู อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะพรายน้ำตัวนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า เจ้าของเดิมเจ้าของเดิมนะฮะเจ้าของใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อมือสองมาเจ้าของเดิมเขาไปเขียนมาอ่าถ้าอยากจะเขียนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเจ้าพรายน้ำตัวนี้มันไม่ได้ขัดขวางการเดิน เข็มไม่ได้ไปติดอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วก็ไม่หลุดร่วงเป็นผงๆแล้วเข้าไปขัดตัวเครื่องเขียนได้ไม่มีปัญหารุ่นนี้ เราเรียกว่าโมก็แล้วกัน modify เป็นโมมาอ่าทีนี้เจ้าของได้มาก็ใช้ตามปกติแหละครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปว่ายน้ำน้ำก็ไม่เข้าก็ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ทำมาดีรักษามาดี มันมาเกิดเรื่องเอาตอน หลังจากไปเปลี่ยนถ่านอ่าอันนี้เราจะบอกว่าเป็นเปลี่ยนถ่านก้อนเดียวก็เสียวได้ก็ได้นะ อ่าทีนี้เรามาดูเจ้ากระจก bezel นะครับกระจก bezel ไม่มีนะฮะอันนี้ไม่โทษกันไม่ว่ากันเพราะว่า ไม่ได้มีการ มีการตกลงกันก็คงจะเห็นรูปแหละมันมันไม่มีมาตั้งแต่ต้นก็ไม่มีนั่นแหละฮะ นะครับอ่าเจ้าของก็ตกลงให้ใส่ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วใส่แล้วเป็นยังไงทีนี้เรามาดูช่าง ช่างที่แกะ ตัว ใส่ถ่าน พอใส่ถ่านแล้วก็เดินได้ระยะหนึ่งก็เกิดอาการน้ำเข้า อาการน้ำเข้านี่คือ เป็นโรคประจำตัวของลูมินอกเลย ไม่ใช่นาฬิกาไม่ดีนะฮะมือช่างนี่แหละไม่ดีทำไม่เป็น อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าช่างนำวีรกรรมอะไรไว้บ้าง จุดแรกเลยก็คือน็อตหายอันนี้ลูกค้าแจ้งเลยครับว่าช่างทำหาย <laughs> เอาเอากับเขาสิ ทำน็อตของลูกค้าหายนะฮะ เราดูด้านใน เรือนนี้ดีนะครับ สวยนะฮะ ตอนที่ซื้อรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะมีสายแถมให้หนึ่งเส้นด้วย อ่า มันมาเป็น มาเป็นชุด มาเป็นเซต ตัวน็อตก็ค่อนข้างจะ หมุนแล้วมันปีน เพราะหนุนหมุนแล้วมันปีน เพราะว่าเจ้า อ่า อาจจะใช้ไขควงเบอร์ไม่ถูก ไม่ ไม่ตรง มันก็เลยทำให้หัวเนี้ยสึก นะครับ หัวที่สึกก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวที่เราเห็นมันเป็นกากบาทเนี่ย มันเกิดอาการสึก อ่า เวลาเราใช้หัวน็อตตรงเบอร์ มันก็จะเกิดมีการปีนขึ้นมานิดหน่อย ขันแล้วมันก็จะดังแก๊กแก๊ก อ่า เรามาดูนะครับ ด้านในนะฮะ ตอนที่มาไม่มีนะครับ ไม่มีเจ้าแผ่นนี้นะฮะ ช่างเอาออกไปด้วยเนี่ย ผมใส่ให้ลูกค้า เห็นรอยขี้มือไหมครับ รอยขี้มือก็ยังอยู่ อ่า เราจะใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านแล้วดูว่าเดินหรือไม่เดิน อ่า เรือน เราใช้ถ่านเบอร์ตรงนะครับ ไม่ได้ใช้ถ่านญี่ปุ่นนะฮะ อ่า ถ่านเต็มนะครับ ถ่านเต็มนะฮะ ครับ อ่ะ ทีนี้ใส่ตรงนะครับ สังเกตเดิน ไม่เดิน อ่า ทีนี้ในการไม่เดินมีสองกรณี กรณีแรกก็คือเฟืองเสีย กรณีที่สองก็คือ circuit เสีย อ่า circuit ก็คือวงจรไฟนั่นแหละ นาฬิกาตัวนี้เป็นควอตซ์นะครับ มี มีไฟอยู่ด้านใน เราจะเช็คว่าเฟืองหรือเปล่า ก็ดึงมายม หมุนเลยครับ อ่า จะเกิด จะสังเกตว่ามันหมุน เข็มมันจะเดินแปลกๆ เพราะว่ากล้องนะฮะ อันนี้เป็นเพราะกล้อง กล้องรีเลย์ อ่า จากการหมุนไม่เป็นไรนะครับ นาฬิกาเดินปกติ หมุนได้ปกติไม่มีเสียงเฟืองมันครูดกัน อ่า กดนะครับ สังเกตเข็มสะบัดหรือไม่สะบัดนะฮะ ครับ ไม่สะบัดนะฮะ อ่า เมื่อกี้รอยขยับเนี่ยอาจจะเป็นว่า เวลากดแล้วมือผมไม่เที่ยงนะฮะ กดแล้วมีอาการหมุนแบบนี้ อ่า มันก็จะนิดหนึ่ง นะฮะ กดตรง ครับ ไม่มีสะบัดนะฮะ มันกระดิกก็จริงแต่ไม่สะบัด ไม่ถือว่าเป็นการสะบัด นะฮะ เกตนะฮะ เห็นไหมฮะ กระดิกนิดหนึ่ง เคาะเลยครับ ปั๊บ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  ไม่ ไม่แยกออกจากกัน นะฮะ ฟันธง circuit เสียครับ แกะเข้า ลูกค้าไปหาช่างหลายคนนะฮะ หลายคนคนแรกไปทำไม่หาย ก็ไปหาคนที่สอง ก็เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะฮะ คนที่สองก็ก็ แนะนำอะไรมา แนะนำได้ดีเลยแหละ แนะนำโน่นแนะนำนี่ แนะนำเป็นทำไมไม่ซ่อม นะครับสรุปเลยคือตัวนี้คือ circuit นะครับ ไม่คอยไฟขาดก็ circuit ขาดสองอย่าง อ่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวก็ได้เปลี่ยนสองชิ้นก็ได้โดยส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนคู่กัน เหตุผลเพราะว่าเจ้าคอยไฟตัวนี้เนี่ยบางครั้ง เห็นมันไม่ขาดแต่เวลาเราใส่ถ่านลงไปแล้วเนี่ยมันเดินไปเดินแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองแล้วมันก็หยุดเดินเลย ก็คือมันขาด อ่าก็เลยถ้าเปลี่ยนคู่กันได้ก็จะดี นะครับอ่าเราจะได้ของใหม่เลยสรุปก็คือ มือช่างนี่แหละ เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าตอนเปลี่ยนใหม่ๆเครื่องมันเดินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำเข้าพอน้ำเข้าเท่านั้นแหละครับ มันพาให้ตัวอื่นเสียโชคดีมากเรือนนี้นะฮะโชคดีว่าน้ำเข้าแล้วมันไม่ไปทำให้ เจ้าตัว พายน้ำที่เขียนเนี่ยหลุดเพราะว่าพายน้ำพวกนี้เนี่ยกลัวน้ำเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะ เวลาถูกความชื้นขึ้นมามันจะบวม มันจะบวมเหมือนลักษณะการพองที่เราถูกไฟไฟลวกถูกน้ำร้อนลวกมันจะพองขึ้นมาเป็นปูดๆเลย โชคดี อ่าถ้าหนักกว่านั้นขึ้นมาก็คือหน้าปัดล่อน ถ้าหน้าปัดล่อนนี่จบเลยนะครับหน้าปัดตัวนี้หาซื้อไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะหน้าปัดที่มีทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะเป็นสีพื้นๆพวก color mark ขาวดำแดงดำส้มดำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอหาได้แต่เขียวดำเนี่ยไม่มีผมยังไม่เคยได้เลยนะฮะ นะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากที่เราทำเสร็จหมดนะฮะเราจะมาเช็คกัน อีกทีน้ำตัวนี้เข้าจากฝาหลังนะครับฝาหลังเท่าที่ดูคือยางเสียนะฮะ ยางมายมเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึงครับตัวนี้เราเช็คให้ทั้งหมด เรามาดูว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ใส่ กระจกบาเซลแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะหล่อประมาณไหนนะฮะทุกเรือนที่ส่งมาไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่านหรือ มีการซ่อมใดๆก็ตามจะถูกผม test ค่อนข้างหนักนะฮะลูกค้าทิ้งไว้ให้สองวันก็คือ วันอันเนี้ยวันเดียวเสร็จ แต่วันที่สองคือการ test ก็ test หนักแหละ วิธี test ไม่มีการถอดเครื่องแล้วเอาฝาปิด แล้วก็ test หลังจากนั้น ค่อยประกอบเครื่องแล้วเอาฝาปิดแล้วก็ส่งลูกค้าเลยทำอย่างนั้นคือผิดนะฮะผิด อาจจะถูกแค่ครึ่งเดียว เคยเจอไหมครับว่าพอเวลาเรา เอาเครื่องออก แล้วเราจะ ใส่อ่า test โดยไม่มีเครื่อง test โดยไม่มีเครื่องจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะ อ่ะเทสโดยไม่มีเครื่องจะเป็นลักษณะนี้ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขันฝานะฮะ เนี่ยมันจะเป็นล้นๆอย่างนี้ ใส่มะยมขันฝาทำกันน้ำให้เรียบร้อยเลย แล้วเอาไปแช่น้ำ เสร็จแล้วก็เอามาลองจะใส่ก็ได้ จะเอาไดร์เป่าผมเป่าก้นก็ได้ มันไม่เข้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ประกอบเครื่องเข้าไปแล้ว แช่น้ำเข้า อ่า เคยเจอไหม ผมเจอ เพราะฉะนั้นการเทสอย่างนั้นเนี่ย คือไม่ชัวร์ ไม่เต็มร้อย ใช้ได้ ทำได้ แต่ไม่เต็มร้อย และผมรู้ด้วยว่าน้ำเข้า เพราะอะไร ทำไมประกอบเครื่องแล้วน้ำเข้า ทำไมไม่ประกอบ น้ำไม่เข้า อ่า แต่ไม่บอก บอกไม่ได้ อ่า เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพบกันอีกที ที่ทำไประยะหนึ่งก็พบสาเหตุหนึ่ง อ่ะ เราก็เลยเอามาเป็นกรณีศึกษาคุยกันนะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ก็ทำจนเดินเรียบร้อยแล้วแหละ แต่มาเจออีกเหตุหนึ่ง ก็คือวันที่ อ่า ลักษณะของจากวันที่เสียนะครับ อ่า จากวันที่เสียเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ ให้สังเกตนะฮะ วันที่เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะไปแค่วันเดียว เห็นไหมฮะ แล้ววันต่อไปมันก็จะไม่ไปแล้ว หยุดแล้ว เห็นไหมฮะ มันไม่ไปแล้ว วิธีนะฮะ วิธีถ้าเผื่อว่ายังไม่ซ่อมเนี่ย จากวันที่มันจะ ถ้าต้องการใช้ต่อ ก็คือให้ปั่นเข็ม ใช้วิธีหมุนเข็ม เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่า ใช้วิธีหมุนเข็ม อ่า ถ้าเราหมุนเข็มเนี่ย มัน มันก็จะเดิน เดินได้นะฮะ เดี๋ยวจะหมุนให้ไปหนึ่งรอบนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนวันที่ให้ แต่ทีนี้เนี่ยวันเนี้ยมันวันที่สิบสอง จากยี่สิบหกนี่หมุนกันสนุกเลยเนี่ย ยี่สิบหกนะฮะ เราจะหมุนไปให้มันเป็นยี่สิบเจ็ด อ่า เราหมุนให้เป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะ ยี่สิบเจ็ดแล้ว พอหลังจากยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย กดปุ๊บ เราดึงอีกจังหวะหนึ่งเพื่อที่จะตั้งวันที่ มันจะ มันจะเดิน มันก็จะสามารถหมุนได้อยู่แค่วันเดียวนะฮะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่า ไม่ไปแล้ว สามสิบ อ่า ไม่ไปแล้ว เห็นไหมฮะ ไม่ไปแล้ว ก็เราจะใช้วิธีปั่นเข็มต่อไปก็ได้ แต่ โอ้ ปั่นกันเหนื่อยเลยล่ะ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เดี๋ยวซ่อมได้ เราก็จะมาดูกันว่าส่วนไหนของจากวันที่ที่มันเสีย อ่า ปิดเลยนะฮะ อ่า วันนี้พักไว้ก่อน จากวันที่คือส่วนนี้ครับ อ่า เห็นไหมฮะ จากวันที่จะมีสามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือตัวแผ่นจากแผ่นวันที่สองคือเฟือง เฟืองจะมีสองตัวนะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเสียที่ตัวนี้ นะฮะ แต่ว่าไม่แน่บางทีเห็นขาเนี่ยจักๆพวกนี้หัก ตัวนี้เป็นโลหะ เรา เทสดูได้ว่าโลหะจริงไม่จริงเอาแม่เหล็กดูด มันก็จะดีดปึ้งขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาอยู่นี่แล้ว แต่ไม่ควรจะทำอย่างนี้นะครับ ไม่ควรจะเอาแม่เหล็กมาดูด เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเกิดไฟฟ้าสถิต สังเกตง่ายๆ ไฟฟ้าสถิต คุณจะลองเล่นดูก็ได้ แต่ว่าอย่า อย่าปล่อยไว้นานนะฮะ เมื่อเล่นแล้วก็อย่าปล่อยไว้นาน เมื่อเกิดไฟฟ้าสถิตเนี่ย เจ้าตัว จักรตัวนี้มันจะกลายเป็นแม่เหล็กไปในตัวนะฮะ กลายเป็นแม่เหล็กเสร็จแล้ว อาจจะมีผลต่อการเดินของตัวนาฬิกา เห็นนาฬิกาที่กำลังเดิน จริงๆผมไม่อยากลองนาฬิกาของลูกค้าเลย เห็นนาฬิกาที่กำลังเดินอยู่ไหมฮะ แล้วนี่คือแม่เหล็ก เวลาเราเอานาฬิกาไปใกล้แม่เหล็ก นาฬิกาหยุดเดินทันทีนะครับ สังเกตนะฮะ ผมจะวางไว้ข้างหลังเลยครับ หยุดเดินแล้ว เห็นไหมฮะ ยกออกปุ๊บเดินต่อ ยกเข้าไป อ่ะ มันจะอาจไม่ชัดสะท้อนแสง นะฮะ เอาแม่เหล็กไปไว้ข้างหลัง ปุ๊บ หยุดเดินแล้ว ยกออกเดินต่อ เห็นนะฮะ ผมไม่ได้แตะ ผมไม่ได้แตะต้องมายมเลยนะฮะ ไม่ได้แตะต้องมายมเลย เอาแม่เหล็กไปไว้ข้างหลังปุ๊บ ไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังหยุดหมดแล้วครับ นะฮะ ว่าข้างหน้าก็ได้ครับ ข้างหน้าก็หยุด เห็นนะฮะ แต่ว่าเล่นได้นะฮะ แต่อย่าเล่น อย่าทิ้งนาน อย่าเอาแม่เหล็กไปใกล้นาน มันจะ ทำให้เกิด ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะที่อยู่ตัวนาฬิกา มันจะเป็นสภาพ แม่เหล็ก มันจะกลายเป็นแม่เหล็ก ก็แต่เราจะมีเครื่องทำลายมัน ไม่ได้ทำลายนาฬิกานะฮะ ทำลาย สนามแม่เหล็ก ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นลักษณะ ของสนามแม่เหล็กที่ไม่ควรจะเอาเข้าไปใกล้เลยก็คือ ลำโพง ลำโพงเนี่ยแม่เหล็กทั้งนั้นแหละ ไมโครเวฟ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ ไม่ว่าไมโครเวฟจะทำงานหรือไม่ทำงาน ก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ ทีวีก็มี ตู้เย็นก็มี โอ้ยนาฬิกาเอาเข้าใกล้อะไรไม่ได้เลยเหรอ อ่า ทุกระบบเป็นหมดนะครับ ไอ้เจ้าตัว อ่า ออโต้ก็เป็น ควอตก็เป็น ระบบเดียวที่ไม่เป็นก็คือ อผมไม่แน่ใจในถ้าเป็นผลในระยะยาว ดิจิตอลไม่เป็น แต่นาฬิกาดิจิตอลที่เป็นระบบจับเข็มทิศ เป็น ถ้าเอาแม่เหล็กเข้าไปใกล้เนี่ย เวลาเรากดหาฟังก์ชันเข็มทิศ มันจะหยุดทำงาน จะขึ้นคำว่า error ไปเลย นะครับ ถ้าเป็นระบบควอต แล้วไปโดนสนามแม่เหล็กเกิดอาการเป็นแม่เหล็กสถิตอยู่ข้างใน มีเครื่องทำลาย กดเข้าไปปุ๊บ มันจะทำลายสนามแม่เหล็ก และทำให้นาฬิกานั้นมีลักษณะเป็นกลาง ผมก็มีก็ทำได้นะครับ อ่ะเรือนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวจักร จากวันที่ มีคำอาจจะสงสัยในเมื่อบอกว่าตัวส่วนใหญ่ที่เสียก็คือเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเฉพาะตัวพลาสติก อ่าตัวนี้แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเฉพาะตัวพลาสติกผมเปลี่ยนหมดเลยครับทั้งชุด <coughs> มันเสียเวลา เพราะว่าถ้ามันเสียจุดอื่นอย่างเช่นตัวนี้ก็เสียตัวนี้ก็เสียเราเปลี่ยนเจ้าตัวพลาสติกลงไปถึงเวลาปั๊บ มันหมุนแล้วมันอ้าวมันยังติดอยู่อีกเราก็ต้องถอดออกมาอีกแล้วก็มาเปลี่ยนเจ้าตัวที่สองตัวที่สองลงไป มันติดอีกเราก็ต้องถอดเครื่องออกมาอีกแล้วก็เอาตัวจากวันที่เปลี่ยนจากวันที่อีกเพราะฉะนั้นตัดปัญหา เปลี่ยนแม่มทั้งสามตัวไปเลย นะครับจบปัญหาในทีเดียวลูกค้าได้อะไหล่ใหม่ทั้งสามชุดถ้าเผื่อว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเกิดอีกตัวหนึ่งมันใกล้ถึงเวลามาแล้วเดี๋ยวมันก็เสียอีก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราจะโชว์กันว่า เจ้าปุ่มตัวเนี้ย เจ้ากระจก bezel ตัวเนี้ย อ่าใส่ลงไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะหล่อเหลาแค่ไหน นะฮะตัวนี้เกือบสมบูรณ์แบบแล้วครับก็เหลือแต่แค่ ใส่กระจก bezel แล้วก็เปลี่ยนเจ้าจักรวันที่ เรียบร้อยแล้วครับอ่าหลังจากที่ ซ่อมภายในทั้งหมดจนเสร็จหมดนะฮะคือมันอยู่ด้านในแหละเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเห็นอะไรยังไงนะฮะ อ่าเครื่องเดินปกติส่วนที่ทำเพิ่มก็คือกระจก bezel เห็นไหมฮะผมพยายามตัวเนี้ยจริงๆมันมันสึก เจ้าตัวขอบ มันจะเป็นลักษณะเบ้าแล้วก็กระจกกระจกเนี่ยค่อมลงไป นะฮะมันก็จะมีกำแพงเหมือนกำแพงกลมๆ ทีเนี้ย <coughs> ส่วนที่ทำเนี่ยอีพ็อกซี่จริงๆที่เราทำเนี่ยมันเป็นสีขาว ปกติผมจะทำเป็นสีดำ ทีเนี้ย มันจะช้านิดนึงตรงที่ว่าผมต้องเอาอีพ็อกต้องเอาสีเขียวผงสีซึ่งสั่งยากมาก เคยสั่งอยู่ที่ตรงเนี้ยร้านสมใจทุกคนน่าจะรู้จักสมใจอยู่หน้าพ่อช่างนี่แหละตรงข้ามพ่อช่าง ไปอีกทีเขาบอกว่าเขาเลิกขายเจ้าผงสีนี้แล้วไอ้ยา ไปสั่งที่ไหนล่ะ ก็ สั่งมาจากในแอปนั่นแหละ กว่าจะมา ผมสั่งตั้งแต่วันที่สิบสองนะ กว่าจะได้เนี่ยวันที่สิบแปด อ่ะอันนี้เรียบร้อยนะฮะ ยังไม่ได้ทำกันน้ำด้วยซ้ำไปนะครับก็เอาเป็นว่าเรียบร้อยทำกันน้ำคงไม่มีอะไรนะครับเป็นงานจิ๊บจิ๊บไม่มีอะไรมากนะครับก็ เสร็จแล้ว อ่า ที่อื่นไป ไปหาช่างที่ไหนไม่จบมาที่นี่เลยครับจบ ทุกอาการ นะฮะยกเว้นหายถ้าหายไม่จบ หากันหน้ามืดตามัวเลยนะครับ อ่าเรื่องลูมินอกไว้ใจผมได้สวัสดีครับ